ขออภัยนะครับ อินเทอร์เน็ตมีปัญหานิดหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นิ้วไม่ค่อยได้เรื่องนะ เดี๋ยววันนี้จะสอนให้รู้จักความรัก วันนี้ถ้าใครพลาดจะต้องเสียใจ สุด
เรื่องความรักไม่มีขอบเขตนั้นฉันเชื่อเมื่อดวงใจต้องการบรรจุรัก ปักลงไปถึงใจกลางถึงสวงใจห่วงห่วงถึงเธอ สุขยิ่งนักของรักคือเข้าใจกันฉันเชื่อเมื่อดวงใจต้องการนั้นคือฉันเชิง สุขลื่นเลิงหรือไทยไม่บอกแวงไม่แนงหรือนายนี้ เริ่มเรียนรักมักเป็นเช่นนี้เองฉันเชื่อเมื่อปล่อยใจให้ลอยไปอย่างเสรี ที่แห่งนั้นหัวใจคงเบิกบานความหวานคงอิ่มเอม โลกมาลาย มาลายหายไป ใจรักจะสิ้นลง ยังคงอยู่คู่ฟ้า เรื่องความรักไม่มีขอบเขตนั้นฉันเชื่อเมื่อดวงใจต้องการบรรจุรัก ปักลงไปถึงใจกลางถึงสวงใจห่วงห่วงถึงเธอ สุขยิ่งนักของรักคือเข้าใจกันฉันเชื่อเมื่ออภัยให้กันนั่นคือฉันเชิง สุขรื่นเริงหรือไทยไม่บอกแวงไม่แนงหรือนายนี้ เริ่มเรียนรักมักเป็นเช่นนี้เองฉันเชื่อเมื่อปล่อยใจให้ลอยไปอย่างเสรี ที่แห่งนั้นหัวใจคงเบิกบานความหวานคงอิ่มเอม ถึงโลกมาลาย มาลายหายไป ใจรักจะสิ้นลง ยังคงอยู่คู่ฟ้า
จบนะครับวันนี้ร้องเพลงนี้ให้กำลังใจน้องชายคนหนึ่ง ซึ่งรู้สึกว่าตอนนี้กำลังอกหัก <laughs> อ่า ดื่มเพื่อสุขภาพทุกท่านนะครับ มันไม่ค่อยเด้งเตือนผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ก็ คลิปผมทุกคลิปร้อนแรงหมด <laughs> ช่วงนี้นะ นะ ก็เรื่องแรกก่อนนะครับนะวันนี้ พูดถึงเรื่องความรักก่อนนะครับนะวันนี้นะวันนี้อย่าลืมนะวันนี้ตอนที่ว่าสร้างเป้าหมายแล้วไปถึงนะครับนะ แต่โอเคละผมก็สัพเพเหระนะครับจะบอกว่าพูด ตอนนี้การตั้งชื่อตอนเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ พยายามจะ จับประเด็นไว้ก่อนว่าเราจะมีประเด็นไหนเป็นประเด็นหลัก แต่ว่า เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นมาทำไมผมคัดจมูกจังสงสัย พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะ คือคัดจมูกมาก เดี๋ยว ขอไล่ พี เอ็ม สองจุดห้า กัน ยาดมนะครับของพี่ฤทธิ์นะครับบำรุงจิตยาลุงบำรุงจิต นี่ดมมาเป็นปีๆนะยังไม่หมดเลยกระป๋องนี่ผมถือว่าเป็นปีนะยังไม่หมดกลิ่นอีกอะเฮ้ย จริงแกทำให้ผมมาเป็นพิเศษเลยนะนี่นี่นี่ พี่เทพผลิตนี่ ตอนแรกผมนึกว่าส่งโหลยาดองมาให้แล้วก็โหดีเลยเอาเหล้าเติมแล้วก็แช่เลยใช่ไหมแล้วก็ดื่มได้เลยใช่ไหมไม่ใช่เป็นโถยาดมครับบอกพี่มาร์คต้องเล่นรุ่นนี้เพราะว่าแพ้บ่อยเหลือเกิน โอ้ ครับอัดกันบ้องนี้เนี่ย จะบอกว่า ช่วยเรื่องลมหายใจผมนะก็โอเคขอบคุณครับอันนี้อ่ามาเรื่องความรักก่อนสักนิดนึงกัน สำหรับน้องท่านหนึ่งนะตอนนี้ผมก็เห็นแกโพสต์เรื่องความรักอยู่เรื่อยๆนะไม่รู้มายังไม่รู้นะ แต่หวังว่าคงมาฟังย้อนหลังเองแล้วกันนะครับนะ รักแท้นะครับ to love นะครับ to love is not to give but to share นี่ to love not to get it but to care ให้ความสโลแกนความรักหน่อยครับนะ ความรัก ไม่ใช่การให้ แต่เป็นการ แบ่งปันนี่ ความรักนะครับ ลืมละเมื่อกี้พูดแล้ว to love not to give but to share love not to get นะแล้วก็ความรัก ไม่ได้เพื่อที่จะได้ครอบครอง แต่เพื่อการ ดูแล <laughs> เอานะฟังไว้นะครับนะ ผมรู้อะนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อย ช่วงหลังๆนี้ผมอาจจะมีชีวิต ที่ในอะไรที่สมบูรณ์ perfect นะครับนะแต่ว่า พี่น้องๆจะบอกว่าพี่ก็พูดได้ดิเพราะพี่ไม่ได้อกหักแบบผมนี่โอ้ไอ้น้องเอ้ย สมัยวัยรุ่นนี่พี่เนี่ยสิงอกหักจะบอกให้นะครับ นะครับช่วงความรักในวัยรุ่นนี่นะครับ ต่างคนต่างยังค้นหาตัวเองไม่เจอนะครับนะ การอกหักไม่ใช่คนหน้าตาดีนะครับ จะสมหวังทุกคนนะครับ เพราะชีวิตในวัยรุ่นนะนะมันก็ยังมีการพบปะพบเจอผู้คนตลอดเวลา ทุกคนก็ยังพยายามดิ้นรนขนขวายจะหาในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขามีอยู่ในมือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วหรือยังดีที่สุดแล้วหรือยังใช่ไหมครับผมเชื่อวัยรุ่นทุกคนนะครับย่อมมีเป้าหมายและเด็กๆความคิดในวัยเด็กคือต้องหาอะไรที่มันเป็นที่สุด ถ้ายังไม่ที่สุดก็ยังดิ้นรนค้นหาต่อไปฉะนั้น ชีวิตรักในวัยรุ่นจึงเลิกลาเป็นเรื่องปกติ ผมเองสมัยวัยรุ่นครับ ก็อาจจะ สาวเยอะนะครับแต่ก็ยัง ไม่ได้เคยคิดเลยว่าคนนั้นคือจะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตนะ ก็พอคบคบมาก็เริ่มมองเห็นซึ่ง ข้อบกพร่องของซึ่งกันและกัน นะครับก็ยังไม่เคยเพราะช่วงนั้นมันยังเด็กซะเหลือเกินนะที่นั้นแต่ว่าโอเคก็การไม่มีแฟนมันก็เหงาใช่ไหม รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็ง ก็อยากจะมีใครสักคนไว้คุยแต่พอได้เป็นแฟนจริงๆแล้วถึงเวลาก็ไม่ค่อยได้ take care ไม่ค่อยดูแลเพราะตัวเราเองดูแลไม่ได้ใช่ไหมครับงั้นการดูแลใครก็ดูแลไม่ได้ ก็เลิกลากันไปทะเลาะเบาะแว้งงอนกันโกรธกัน คนนู้นมีใหม่ประชดกันไปประชดกันมาครับแล้วท้ายสุดก็ แยกย้าย <laughs> นะแต่ว่าโอเคนิสัยผู้ชายหมาหวงก้าง ตอนที่ได้เป็นเจ้าของครับเราเขาเป็นแฟนเราเราก็ไม่ค่อยดูแล take care แต่จะมาเกิดเวลาเสียดายตอนมีคนหมาคาบไปแดก ก็จะเริ่มเสียดายเริ่มโกรธเริ่มหวงนะนิสัยผู้ชายส่วนใหญ่แม่งผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ นะฉะนั้น การอกหักเป็นเรื่องอะไรเพราะผู้หญิงไม่ใช่ไม่ชอบเราแต่เขารำคาญ มึงเล่นตัวเหลือเกินมึงหยิ่งเหลือเกินมึงงี่เง่ามึงงอแงมึงเรียกร้องอะไรสารพัดสารเพมาผู้หญิงก็อาจจะว่าไอ้ห่าพอกูเป็นแฟนมึงก็ไม่เคยมาช่วงจีบใหม่นี่มาหาวันนึงไม่รู้กี่รอบใช่ไหม เฝ้าเช้าเฝ้าเย็นแต่พอเป็นแฟนกันแล้วจะติดเพื่อนไปกับเพื่อนให้เวลาเพื่อนมากกว่าแล้วสารพัด แต่พอเขาจะเลิกมันจริงๆเขาไปมีคนใหม่แม่งหวงอีกเสียดายกลับไปง้อไปตื้อเขาอีกใช่ไหม เนี่ยคือชีวิตในวันนั้น อ่ะแต่โอเคพอวันนี้นะ ผมเริ่มว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้นะ ผม ไม่ได้ โหยหาความรัก นะครับ ก็เคยมีช่วงนึงแต่วันนี้มันแต่งงานแล้วมันโหยหาไม่ได้แล้ว <laughs> มันโหยหาไม่ได้นะครับนะแล้วเห็นผู้หญิงที่สวยก็ชอบหมดแล้วคนนี้ก็เออสวยคนนี้ก็สวยก็ชอบมองคนสวยๆได้คุยกับคนคนที่สวยก็ชื่นฉ่ำหัวใจใช่ไหม นะแต่เราก็เข้าใจว่าวันนี้เราแม่งหมดสิทธิ์แล้ว เราจะไป ให้ความหวังใครก็ไม่ได้ <laughs> นะก็เลยรู้สึกวันนี้เริ่มรู้สึกเฉยๆกับกับกับความรัก นะครับรู้สึกว่าเริ่มเกิด แต่ว่านะครับโอเคนะการที่เราได้เห็นสวยๆคนสวยๆเดินผ่านมา หรือว่าได้คุยกับคนสวยๆได้รู้จักคนสวยมันก็ยังเป็นความสุขอยู่ดีแหละวะใช่ไหมครับ นะแต่เพียงแต่มัน หวังไม่ได้อย่าไปหวังอย่าไปคิดหวัง อย่าไปคิดจะครอบครองนะครับ เพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้แล้ววันนี้เรามีครอบครัวต้องดูแลเรามีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบไปเรียบร้อยแล้วงั้นก็แค่ได้ แอบชื่นชมอยู่ไกลๆแบบห่างๆ <laughs> โอเคไหมนะครับงั้นวันนี้ผมรู้สึกว่าชีวิตผมมันมีเสน่ห์ตอนไหนครับก็ตอนนี้แหละครับ ตอนนี้นะผมยอมรับว่าชีวิตผมเนี่ยน่าจะเป็นชีวิตที่ช่วงที่มีเสน่ห์ที่สุด เพราะว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว แล้วผมเชื่อนะว่า มีผู้หญิงเยอะ ที่แอบใฝ่ฝันว่าอยากจะมีสามีดีๆแบบมาร์คพิทบูล <laughs> ขอโม้หน่อยนะครับขอโม้หน่อยนะครับนะ เพราะอะไรเพราะว่าวันนี้เราเพียบพร้อมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องการดำรงตนการเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี การดูแล take care ปกป้อง จริงไหมครับ เออใช่ไหม นั้นผมเลยเชื่อว่ามีอาจจะมีสาวๆหลายคนนะคิดว่าเออถ้ามีสามีแบบมาร์คพิทบูลก็น่าจะดีนะ เพราะว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีอาจจะกวนตีนไปบ้างแต่ว่าท้ายสุด การมีผมเป็นหัวหน้าครอบครัวก็คือความอบอุ่น จริงไหม อันนี้ผมเห็นน้องๆหลายๆคนเนี่ยวันนี้นะมันมันหลายคนนะนะตอนนี้นะ ที่กำลังอกหักกันอยู่นะแม่งมันทำไมมันต้องมาอกหักกันช่วงปีใหม่ด้วยใช่ไหม ซึ่งเป็นบรรยากาศของความสวีทโรแมนติกมันช่วงนี้แหละใช่ไหม ดังนั้นเอาช่วงปีใหม่ไปเที่ยวปีใหม่ด้วยกันผมเข้าใจเลยว่าตอนนี้คุณกำลังเศร้ากำลังเจ็บปวด แต่มันช่วยไม่ได้ครับพี่น้อง ถ้าคุณอยากจะสมหวังคุณทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จ แล้วเป็นเสาหลักให้เขาได้ผู้หญิงเขาไม่ไปไหนหรอกครับเขาก็ต้องการผู้ชายที่ มีความมั่นคงหนักแน่น ดูแลเขาได้ ความรักนะ ยิ่งเป็นความรักในช่วงวัยนี้นะมันแดกไม่ได้แล้วนะ เขาจึงต้องการชีวิตที่มั่นคงนะ นะก็อยากให้สตินะว่าโอเคแล้วครับความรัก มันไม่จำเป็นต้องเป็นการให้หรอกครับนะ แต่เป็นการแบ่งปันนะบางทีแชร์ทุกข์แชร์สุข นะครับก็ไม่จำเป็นต้องให้ทุกอย่าง นะครับถ้าเราให้เขาได้ก็ให้แบ่งปันกันดีกว่านะถือว่าเป็นการแบ่งปันดีกว่า นะครับและความรักก็ไม่จำเป็นต้องได้ครอบครองหรอกถ้าเราครอบครองกันแล้วนะเราดูแลเขาไม่ได้ จะเอาเขามาครอบครองทำไม แต่การเพียงแค่เพียงแค่มีการ ห่วงหาอาทรแคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกัน take care ความรู้สึก ก็พอแล้ว นะจริงไหม มันก็แค่นี้แหละครับนะแต่ส่วนว่า นะไอ้ความรักคือการให้ผมว่าแม่งไม่ใช่ ความรักไม่ใช่จะต้องทุ่มเทประเคนข้าวของให้กันไม่ใช่ คนรักกันน่ะบางทีมันแค่ได้รักกันมันก็มีความสุข ได้คิดถึงกันก็มีความสุข นะครับแต่ไม่ใช่ว่ารักโอ้โหมึงแม่งต้องเปย์มึงต้องทุ่มเทมึงต้องซื้อของให้ทุกเทศกาลความสำคัญว่านั้นมันไม่ใช่ความรัก นะ นั้นความรักแค่คุณได้รักเขา นะมีโอกาสแชร์ แชร์ความรู้สึกดีๆร่วมกัน นะครับมีโอกาสแบ่งปัน พอแล้ว นะ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของฟ้าลิขิต นะส่วนความรักอ่ะจะได้ครอบครองเขาหรือเปล่าบางทีเราต้องถามตัวเราเองเรามีคุณสมบัติมากพอที่จะครอบครองเขาหรือเปล่า นั้นความรักไม่ใช่ การได้นะ to love not to get นะ but to care นะครับคุณแคร์ความรู้สึกเขามากพอหรือเปล่า แค่นี้แหละนะให้ไปเป็นแง่คิดแล้วกันแล้วก็ที่เหลือให้ฟ้ามันเป็นเรื่องของฟ้าดิน แล้วก็ใช้ชีวิตของคุณนำหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหนึ่งอย่าละเลยหน้าที่ ของตัวเองนะครับ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงในชีวิตคุณมีความมั่นคงในชีวิตคุณก็ดูแลได้ทุกคน จบจะมีเมียสิบคนยังได้เลยถ้าคุณไม่กลัวเมียหลวงฆ่า <laughs> เอาเปลี่ยนเรื่องต่อนะครับนะ อ่ะอันนี้ก็มาเรื่องต่อวันนี้นะครับคือ